สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มดมีนัดหมอตานะ ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ นะ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานี่พี่มดทรมานมากเลยนะ จากอาการอักเสบที่ใต้เปลือกตา มีอาการปวดนะ กลางคืนนอนไม่หลับยาหมด แล้วก็หมอเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยาที่เพิ่มได้ คือหมดแล้วไปขอเพิ่มได้ แต่ว่าข้างกล่องเขียนเอาไว้ว่า no refill นะ ก็คือเอ่อไม่คือสั่งหนเดียวแล้วจบนะ ถ้าจะสั่ง ถ้าจะเอายาอีกก็ต้องกลับมาหาหมอให้หมอเนี่ยออกใบสั่งยามานะ แล้วหมอก็เข้าใจว่าเอ้ามัน refill ได้ไม่ใช่เหรอ มันสามารถที่จะกลับไปเอายาอีกไม่ใช่เหรอ วันนี้เราเอาขวดยามาให้หมอดู ปรากฏว่า no refill นะ ก็คือเพิ่มยาไม่ได้ นอกจากหมอจะสั่งนะถึงจะได้ ก็มีอะไรติดขัดเรื่องหยุกเรื่องยาอะไรนิดหน่อยนะ แล้วร้านนี้ไม่ดีร้านนั้นดีกว่าอะไรประมาณแบบนี้ การบริการของ pharmacy นะ ส่วนเรื่องอาการอักเสบตาเนี่ยก็พี่มดปวดตามากนะ กินยาแก้ปวดไปก็ อย่างแรงเลยอย่างที่หมอก็ให้มาเนี่ย พอหมดฤทธิ์ยาก็จะปวดอีกนะ แล้วก็กลางคืนก็จะ ค่อนข้างที่จะปวดมาก นะ แต่พอ ขอยาหมอนี่ก็ไม่ใช่ว่าหมอจะบอกเข้ามารับยาได้ หรือว่ามาเอาใบสั่งยาไปรับยาได้เลยอะไรประมาณแบบนี้มันไม่ได้หมอสั่งมาเสร็จเขาก็จะต้องมีการเภสัชกรจัดยาจัดอะไรไปรับในตอนนี้ไม่ได้ต้องรอวันรุ่งขึ้นอะไรประมาณแบบนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดนึงมันไม่ได้สะดวกเหมือนเอ่อเมืองไทยเนาะ อาการปวดอาการบวมเช้านี้นะสำหรับเช้านี้เท่านั้นนะดีขึ้นกว่าเมื่อวานเมื่อวานพี่มดปวดมากเลย แล้วก็เมื่อคืนได้ยาเข้าไปนะ เช้านี้ก็อาการดีขึ้น ส่วนแผลที่กระพุ้งแก้มก็ดีขึ้นนะ แต่มาปวดที่ตาเนื่องจาก ใต้เปลือกตาเนี่ยที่หมอเขาตัดลอกเอาพังผืดออกเนี่ย เหมือนมัน มันมี มันมีเยื่อฝ้าๆที่แบบว่าเป็นแผลที่มันหลุดลอกแล้วมันจะต้องออกมา มันไม่ออก มันฝังอยู่ใต้เปลือกตา เนื่องจากตามันเปิดไม่ได้เนาะ วันนี้หมอเขาก็เลยมาเอาไอ้ตัวท่อที่อยู่บนหนังตาด้านนอกเนี่ยออก เหมือนกับว่า ตัดไหมอ่ะ อ่า ตัดไหมแผลที่เย็บ เอาออกแล้วเขาก็เปิดเปลือกตาดูนะยายหนูก็มองไปแป๊บหนึ่งไปเห็นขาวๆมันเป็นฝ้าๆเนี่ย ฝ้าๆเกาะอยู่ข้างในแล้วหมอเขาก็ไปลอกอันนั้นออกดึงดึงลอกออกมา ก็มีเลือดออกมาก็คือคิดว่ามันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะพวกน้ำเหลืองอะเนาะเวลาเราไปทำแผล เหมือนกับเราแผลเราไปรถล้มมอเตอร์ไซค์ล้มมาแล้วเพื่อเพื่อให้มองเห็นภาพชัดๆนะมอเตอร์ไซค์ล้มเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องไปล้างแผลเขาก็จะต้องขูดเอาไอ้เหลืองๆที่เกาะเนี่ยออกใช่ไหมอันนี้ของพี่มดไม่ได้มาขูดตรงนั้นนะก็วันนี้มาแล้วก็มาขูดออกก็หวังว่าคืนนี้คงจะเบาขึ้นเพราะว่าไอ้อาการที่มันปวดที่มันอักเสบนะอาจจะเป็นเพราะไอ้ตัวเหลืองๆนั่นแหละที่มันเกาะอยู่นะมันเกาะอยู่ที่แผลพอเขาเปิดเปลือกตายายหนูเห็นขาวๆเกาะอยู่ก็ไม่กล้ามองนะ ก็หมอก็ดึงดึงอันนั้นออกนะดึงดึงดึงออกมาเสร็จก็เลือดออก ก็ก็คิดว่าคงเป็นตรงนี้คงเป็นตรงนี้ที่ทำให้ปวดให้ทำให้มันเกิดการอักเสบนะ ก็เอ่อ อีกสัปดาห์หน้าก็จะมาหาหมออีกเพื่อมาดูแล้วหมอก็บอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย เอ่อ คือหยุดพักอีกสัปดาห์หนึ่งนะมาหาหมอแล้วก็จากประสบการณ์ที่หมอทำให้กับคนไข้อื่นๆเนี่ยก็คือพักอีกสัปดาห์หนึ่งก็กลับไปทำงานได้แล้วหมอจะออกใบรับรองแพทย์มาว่าพี่มดเนี่ย อาการเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สามารถที่จะกลับไปทำงานประเภทไหนนะแล้วควรหลีกเลี่ยงงานประเภทไหนอะไรประมาณแบบนี้นะเพื่อที่จะเอาไป ยืนยันให้กับที่ทำงานนะหัวหน้าก็จะได้รู้จะได้สั่งงานให้พี่มดได้ถูกเนาะไม่ส่งผลกระทบต่อ ต่อการเอ่อต่อแผล นะก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตอยู่บ่อยๆเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่วันนี้เช้าเนี่ย เอ่ออาการดูดีขึ้นอ่ะมันคือมันลดอาการบวมอะไรเนี่ยมันลดลงไปเยอะนะเอ่อยายหนูก็รู้สึกดีดีขึ้นคือวันก่อนๆก็แอบกังวลอยู่ นะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ